หนูจะเล่าเรื่อง <laughs> กลับไปบ้านกลับไปบ้านแฟนครั้งแรก <laughs> กลับไปบ้านแฟนครั้งแรกคือขำมากปกติก็คือไม่ล้างจานไม่ล้างจานไม่ชอบล้างจานแล้วก็บอกตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่ไม่ชอบล้างจานแต่ว่าไปบ้านแฟนครั้งแรกกินข้าวเสร็จทำยังไงรู้ปะ แม่เขาลุกปุ๊บเล็งจานก่อน <laughs> เล็งจาน แม่เขาลุกปุ๊บเขาทำเป็นจะเก็บจานเขาจะยกจานแล้วเอ้ยดึงมาจากมือแม่นี่ <laughs> ดึงมาจากมือแม่ เดินไปยืนล้างเดินไปยืนล้างแฟนหนูยืนมอง <laughs> จะทำได้นานไหมวะเออไม่พอฉากล้างจานก็คือแบบขำอยู่นะแบบว่ารู้กันสองคนอะไรเงี้ยขำอยู่แต่ฉากขำสุดก็คือเลยรู้ว่า เขาให้สับหน่อไม้เขาจะให้เอาหน่อไม้มากรุงเทพ เขาก็ให้สับหน่อไม้ สับป๊อกป๊อกป๊อกโอ๊ยถ่ายผ่านไปแล้วหนึ่งหน่อมันมีอยู่สามหน่อนี่แหละผ่านไปแล้วหนึ่งหน่อเออสำเร็จดีถ้าเราทำสวยงามอะไรอย่างเงี้ย หน่อที่สองปุ๊บผมเข้าตาสับหน่อไม้แต่โดนมือตัวเองเลือดอาบ
ใครใคร
แล้วอยู่ต่อหน้าแม่เขาอะเราจะทำตัวอ่อนแอก็ไม่ได้ไงมันจะแบบว่าเรียกมันเป็นการแบบเรียกร้องความสนใจเกินไปแล้วก็แบบบีบมือไว้ <laughs> เลือดหยด เลือดหยดติ๊งๆนะถ้าปกติก็คือต้องกรี๊ดไปแล้วแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่อยู่ต่อหน้าแม่เขาก็คือบีบมือไว้ <laughs> แล้วก็หันไปบอกแฟนเธอ เลือด
แล้วแม่ทำไง
แม่เขาก็ตกใจที่หนูเอามือสับมือตัวเองเลือดอาบอ่ะเขาคือเขาแค่ให้หั่นหน่อไม้อ่ะ
อืม
สับจนเลือดอาบอ่ะแล้วดูก็เดินไปแทงน้ำแล้วทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำไป ไปแทงน้ำ
ทำเป็นคนเข้มแข็ง
เออเราเป็นคนเข้มแข็งไงก็คือต้องเอ็นดูเราแหละก็คือเดินไปล้างมือแล้วก็เอามือเนี่ยบีบบีบไว้ไม่ให้เลือดออกมาเสร็จแล้วผู้ชายเอาพลาสเตอร์มาติดติดมือให้แล้วแม่เขาบอกว่าเออเดี๋ยวแม่ทำเองเขาก็กำลังจะเลื่อนเลื่อนกระมังหน่อไม้ไปหนูก็ดึงกลับ รีบดึงกลับเลยนะรีบดึงกลับเลยไม่เป็นไรแม่หนูทำให้เสร็จ แล้วก็จับแบบเนี้ยจับหน่อไม้แล้วก็นิ้วโป้งอะต้องกระดกไว้นะเดี๋ยวเลือดซึมเดี๋ยวเลือดซึมโดนหน่อไม้
สรุปเสร็จปะสรุปเสร็จปะเฮ้ยเธอเก่งนะ
เสร็จ เอ้ยโคตรแข็งแกร่งอ่ะแล้วพอขึ้นรถจะกลับกรุงเทพก็คือแบบกลับมาถึงกรุงเทพมาคุยกันเฮ้ยเธอสุดยอดเลยอ่ะถ้าเธออยู่กับฉันอะฉากนั้นเธอต้องมีการร้องไห้เกิดขึ้นนะเลือดอาบอ่ะ <laughs> อันนี้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดินไปบีบมือล้างน้ำล้างน้ำบีบมือแปะพลาสเตอร์ทำต่อทำต่อได้
แล้วแม่เขามีชมอะไรปะ
ไม่เขาก็ขำเขาก็คงอาจจะรู้แหละอาจจะดูแบบมันดูโป๊ะเกินไปอะไรเงี้ย หลังๆก็คือก่อนกลับกรุงเทพ จะล้างจานอีกผู้ชายมายืนล้างให้บอกว่าโอ๊ยไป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  มันดูปลอมอ่ะมันดูปลอมไปไปไปยืนอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวล้างเอง
หมายถึงเธอตอนนั้นเอง
ผู้ชายล้างให้ ผู้ชายรับไม่ไหวเพราะปกติก็คือไม่เคยทำไง ก็คือเขาต้องทำทุกอย่างแต่ว่าพอไปอยู่บ้านเขาก็คือเอ้ยฉันทำได้อะไรอย่างเงี้ย ต้องมีบวกหนึ่งคะแนนอะฉากแบบหยิบมือออกจากจานแม่เอ้ยหยิบจานออกจากมือแม่ไปล้างให้อะเออต้องบวกหนึ่ง แต่ฉากมีดบาดคือขำมากขำตัวเองด้วยนะเพราะว่าแบบว่าต้องไปทำต่อไงต้องทำต่อให้เสร็จ
ต้องต้องแข็งแข็งแกร่ง
ขำ